ถั่วผัดพริกขิงกันจ้าวันนี้ ผัดถั่วเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดต่อสักพักหนึ่งใครชอบกะทิก็หยอดลงไปได้นะคะสไตล์ภาคกลางค่ะ รสก็จะออก หวานหน่อยนะคะสำหรับคนชอบหวานใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่หวานมากค่ะให้มันได้สามรส ไม่ต้องเผ็ดจัดนะคะ ถั่วเขียวสุกดีแล้วนะคะโรยกะทิลงไปเลยค่ะ เพื่อความมันนะคะ แล้วก็โหระพาค่ะอันนี้เป็นสูตรภาคกลางนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะอันนี้ใส่เพื่อความมันและหอมนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะผัดพริกแกง หรือผัดพริกขิงหมูค่ะหรือจะเป็นหมูกรอบก็ได้นะคะและปลากรอบค่ะ ปลาดอรี่ทอดกรอบหรือจะเป็นปลากระพงนะคะปลาหิมะปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะกับเมนูผัดพริกแกงค่ะ อันนี้ผัดจำนวนมากนะคะก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อย สามารถปรับประยุกต์เป็น ผัดแห้งๆก็ได้นะคะเป็นหมูสามชั้นแบบพริกขิงหรืออย่างอื่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเมนูของเชฟ Monica นะคะเมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ